ได้โปรดช่วยฉันด้วยเถอะค่ะองค์เทพถูกแล้วใช่ไหมคะการช่วยทำให้คนที่เป็นโรคร้ายอย่างเธอสมหวังคือการทำดีใช่ไหมคะ นาคคงคิดว่าเสียงผู้หญิงคนนั้นคือเสียงริมจิมใช่ไหมคะ
เปล่าเลย ฉันรู้สึกได้จริงๆว่าริมจิม ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่ฉันคุยด้วยเพราะว่าตอนที่ฉันนั่งคุยกับเธอ ฉันไม่ได้รู้สึกใกล้ชิดเหมือนกับตอนที่ ฉันโทรคุยกับเธอเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนี้ความรู้สึกของฉัน ทำยังไงก็ไม่เข้าใจเลย
ทำไมฉันถึงได้คิดเยอะแบบนี้ ริมจิมชอบนาคนานแล้วและเธอก็อยากจากไปในฐานะเจ้าสาวของนาค ทั้งที่ฉันทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ทำไมฉันถึงได้ รู้สึกกระวนกระวายแบบนี้ ทำไมต้องรู้สึกแย่ด้วยถ้าเกิดริมจิมชอบนาคมากจริงๆ แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ฉันไม่ได้ชอบนาคสักหน่อยคือ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องชอบเลยนาคไม่คิดว่าฉันเป็นเพื่อนของเขาเลยด้วยซ้ำ แต่ เขาเห็นฉันเป็นเพื่อนหรือไม่ เขาก็ยังคงเป็น คนสำคัญในชีวิตฉัน
เสียงของเธอคือกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉัน หากไม่มีเสียงเธอ ฉันคงรู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไป ฉันถึงได้คิดมากแบบนี้ ฉันควรยอมรับ เรื่องที่เจ้าของเสียงก็คือริมจิม มันเป็นเรื่องจริง
ฉันจะต้องไม่ให้นาครู้ความจริงเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด ไม่งั้นริมจิมคงจะหัวใจสลายเพราะเธอชอบเขามาก นางฟ้าเงาเสียงจันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.